ต่อไปใช่ไหมพี่น้องก่อนที่จะพบผู้ประสาทท่านต่อไปนะครับขออนุญาตนะะิเทะท่านเจ้าของรถเพราะว่ารถของท่านไปขวางหน้าบ้านเขาอยู่ก็ขอความกรุณาท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนคระคังขอถุง6173กรุงเทพมหานครนะครับท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนครคังขอถุง6173กรุงเทพมหานครก็ไปเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับเพราะว่าท่านเจ้าของท่านเจ้าของบ้านก็ ออกบ้านไม่ได้รถของท่านขวางอยู่ก็ให้ความร่วมมือกันด้วยนะครับนปชแดงทั้งประเด็นของเราก็สแสดงความขอโทษมาณสถานที่แห่งนี้ด้วยกับท่านเจ้าของบ้านนะครับอ้าวท่านใดเป็นเจ้าของรถไปเลื่อนรถด้วยนะครับเราจะเดินทางกันต่อครับพี่น้องที่เคารพผู้ประสายท่านต่อจากนี้ในช่วงวิกฤตเหตุการณ์หลัง19พฤษภาคม53ในช่วงนั้นเราเหลือแกนนาเพียง7คน1คนทั้งประธานนปชของเราในปัจจุบันคือคุณจตุพรพรมพันธ์ธ แล้วเราก็ได้ท่านนี้ไปร่วมให้ข้อมูลข่าวสารรวบรวมไพร่พลของนองบชแดงครั้งไปดินท่ามกลางวิกฤตที่ยากและลำบากสุ่มเสี่ยงต่อเหตุการณ์ต่างๆใช่ใครอืนร่นไกลนะครับและก็เป็นอดีตสสอของพรรคเพื่อไทยเป็นอดีตรองสภาผู้แทนรัษฎรขอเสียงประมือในดังต้อนรับพันเอกดรอภิวันวิริยะชัยในลำดับต่อจากนี้พบกับพี่น้องเสียงแห่งกำลังใจให้กันในะโอกาสนี้ครับเชิญครับ พี่น้องเสื้อแดงผู้รักประเทศไทยทุกท่านครับพร้อมไม่พร้อมเสียงหน่อยครับให้ดังไปถึงถนนลาดำเนินให้ดังไปถึงสอ,อรอสพลเอกประยุทธ์ดันโอชาดังอีกนิดแม่ขอบคุณมากครับต่อไปนี้ฝ่ายความมั่นคงที่อัดเทพ เริ่มทํางานได้แล้วผมจะปลาสายแล้วอัดเทปไปให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาฟังเหมือนเช่นทุกวันครับก่อนจะปลาสายอยากจะบอกท่านพลเอกประยุทธ์และพี่น้องทุกท่านครับขณะนี้มีอาจารย์ของผมเป็นพุ่งขมชาของผมเป็นอาจารย์ของผมยศพลเอกสองท่านอยู่หลังเวทีนี้แล้วปรบมือดังๆให้ท่านด้วย ก่อนผมจะขึ้นเวทีท่านบอกว่าขอให้กำลังใจพี่น้องคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านด้วยครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับพี่ในฐานะพี่นะครับอยากจะบอกว่ามีผู้รักษาสารดีกาท่านหนึ่งตุลาการสารปรกครองอีกท่านหนึ่งท่านฝากให้พี่มาบอกน้องว่า การประกาศกฎอายการศึกครั ici, ้งน <eries> ี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างชัดเจนครับก็เพราะว่าการประกาศกฎอายการศึกนั้นต้องมีการสนองพระบรมนาโชงการกราบบังคงทูลรงพระปรมาพิไธยประกาศกฎอายการศึกครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศกฎเอากรารศึกเจ็ดแครั้งที่ผ่านมาเมื่อปี2 5 0 0โดยจอมพลถนอมกิติกจรปี2 5 0 1โดยจอมพลสฤษดิ์ทุกครั้งที่ประกาศกฎเอากรารศึกมีพระบรมราชโองการทั้งสิน้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกเป็นการประกาศกฎเอากรารศึกพาเหล่าพลากอครับ เป็นประกาศครั้งแรกที่ไม่มีพระบรมราชองค์การครับพี่น้องก็ไม่เป็นไรครับเพราะประกาศบอกว่าจะประกาศกดอายการศึกในระยะเวลาอันสั้นที่นี้มีปัญหาฮะเพราะมาตาห้าบอกไว้เลยว่าการยกเลิกการกดอายการศึกนั้น จะเกิดขึ้นได้เมื่อมีพระบรมราชองค์การให้เลิกกฎอายการศึกครับแล้วเมื่อไม่มีการกลาวบังคมทุนประกาศกฎอายการศึกแล้วใครจะกล้ากราบบังคมทุนให้เลิกกฎอายการศึกครับพลเอกประยุทธ์ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่ชัดเจนว่าถึงแม้ว่าอยากจะประกาศเลิกกฎอายการศึก ก็ทําไม่ได้แล้วครับไม่มีใครกล้ากราบบังคมทูลถวายบังคมให้เลิกกฎเอกรารศึกครับพลเอกประยุทธ์ครับสงสัยก็จะต้องประกาศกฎเอกรารศึกไปสิบปีนอกจากฝ่าฝืนนำความกราบบังคมทูลมันก็จะเป็นการละคายเคืองเพื่อบรงคุยคนระบาดนั่นเอง ไม่เป็นไรฮะในเมื่อประกาศกฎรัยการศึกไปแล้วก็เออเหมาเหมากันไปประกาศไปแล้วก็ช่างมันไม่เป็นไรฮะเพราะว่าบ้านเมืองมันอยู่ในยุคของมังก,การที่ไม่มีคือมีแปรการบังคับใช้กฎหมายผู้ที่ทําหน้าที่ก็บอกว่ากูจะเอาอย่างนี้มึงจะทําไมล่ะกูจะเอาอย่างนี้มึงจะทำไมพวกเรายอมไหมครับเมื่อวานฟังข่าว เห็นท่านเปาณเอกประยุทธ์จันโอชาซึ่งท่านเป็นคนดูนะแต่ท่านก็นเป็นคนมีเหตุผลแต่มีอยู่เรื่องเดียวที่ผมวบังแล้วไม่สบายใจคือท่านบอกว่าถ้าหากเลือกตั้งไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเลือกตั้งมันพี่น้องประชาชนยอมไหมครับท่านบอกว่าท่านรักประชาชนฮะท่านบอกว่าท่านจะไม่ฆ่าประชาชนเพื่อไปเลือกตั้งครับพี่น้องโหดังๆด้วย ผมว่าท่านพูดผิดนะสงสัยเผลอพูดผิดเพราะจริงๆแล้วท่านต้องพูดว่าผมไม่อยากฆ่าประชาชนที่ต้องการการเลือกตั้งครับประยุทธ์จันโอชาเมื่อวานผมได้บอกว่าหลายประเทศโดยสหรัฐอเมริกาและ EU เขาตักเตือนพลเอกประยุทธ์ ว่าประกาศกฎญ่การึกแล้วต้องเลิกโดยเร็วครับพี่น้องไอ้เทพเทือมันก็บอกว่าทักษินซื้อ EU ไปแล้วทักษินซื้ออเมริกาไปแล้วเพราะก่อนหน้านั้นมันบอกว่าทักษินซื้อสอวอไป35คนผมได้บอกเมื่อวานว่าไม่ใช่ แท้ที่จริงคนที่ซื้อสวสามสิบห้าคนคือไอ้เทพเทือกนั่นเองหลักฐานชัดเจนครับเมื่อวานผมพูดไปแล้ววันนี้ไม่ต้องพูดอีกแต่ผมพูดผิดครับผมบอกว่าไอ้เทพเทือกมันซื้อสวสามสิบห้าคนคนละห้าล้านครับเมื่อวานพักพวกไอ้เทพเทือกมันก็โทรมาหาผมบอกพี่เปียอย่าพูดเท็จผมก็บอกเท็จตรงไหนล่ะ ก็ผมบอกว่ามันซื้อเสียงซื้อสอวอสาคนคนละห้าล้านเขาบอกว่าไม่จริงครับซื้อ35คนละจริงแต่ไม่ใช่5้าล้านครับขอให้แก้ไขสมัยขอ้อที่จริงคือสามสิบห้าคนไม่ใช่ห้าล้านคนละหล้านบาทครับพี่น้องหล้านบาทครับโหดังๆเมื่อวันก่อนเข้าไปนั่งสภาเต้ตุ้ยเลย เนื้อกว่สอวสวท้า,าจ,จะประกาศมีมติให้เลือกนายกที่มาจากการแต่งตั้งปรากฏว่าผิดหวังก็ด่าขลมเลยว่าเลี้ยงแล้วเสียเข้าสุกจ่ายตังไปแล้วไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามครับแล้วก็ออกมาสร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดความวุ่นวายเพื่อเรียกให้ทหารออกมา ออกมาประกาศก่อัยการศึกอย่างที่ออกมาอย่างปัจจุบันนี่แหละครับปรากฏว่ามาสองวันเมื่อวานประกาศก่อัยการศึกตอนตีสามก็ปรากฏว่าสุเทพเทือกสุบรณสาธิตวงหนองเตยไอลูกหมีชุมพลจุลสยัยยิ้มแยม้มแจ่มใสกันใหญ่ไอแทพมันบอกกับน,น้องน้องมันว่าท่านผออ,ออกมาช่วยเราแล้ว,ลวครับพี่น้อง สารภาพมาเลยว่ารักพบทบอที่สูตรร้อ่สอซออกมาพูดอย่างนี้ทำไมครับเพื่อให้สังคมทั่วโลกหรือสังคมทุกในประเทศได้รู้ว่ามันเป็นพวกเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันโอชาเหมือนเสรีวงมนทาบอกว่าสุรชัยเลี้ยงมุลเลือชยคือลูกน้องทูเทพเทือกสุบรรครับ แต่จริงๆท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านสังวนนัวสังวนตัวนะครับท่านพยายามอยู่ห่างๆสุเทพสุกสบันเพราะกลัวข้อหานี้แหละครับพยายามทําให้เป็นกลางเพื่อกลัวถูกข้อกหาว่าเป็นพวกเดียวกับสุเทพเทือกสุบันแต่ผมเรียนอย่างนี้ครับเมื่อวานได้บอกไปแล้วว่าถ้าหากว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจันโอชาต้องการจะให้บ้านเมืองสงบ การทําการประกาศกฎเอกรารศึกท่านจะต้องมาในฐานะกรรมการไม่ใช่ผู้ขัดแย้งด้วยอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นพลเอกประยุทธ์จันโอชาต้องมีความยุติธรรมแก่มวลชนทั้งสองฝ่ายการปิดสถานีวิทยุโทรทัศน์ปิดไปเถอะถ้าปิดสองฝ่ายแต่มีสถานีวิทยุสามช่องครับที่เขามีคร ดูเท่าๆกันมีคุณภาพเท่าๆกันสามช่องที่ว่าก็คือ Voice TV Nation Spring News ก็ปรากฏว่าท่านไม่ยุติธรรมท่านปิดแต่ Spring News ไม่ปิด Nation ครับพี่น้องไม่ปิด Spring News ครับพี่น้องถ้าท่านฟังผมอยู่ ท่านมีความเป็นกลางท่านจะต้องเปิด Voice TV กลับมาเพราะว่าเขาเป็นทีวีที่มีคุณภาพไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสปริงนิวและเนชั่นหรือถ้าท่านจะปิด Voice ท่านต้องปิดเนชั่นด้วยเหมือนกันท่านต้องปิดสปริงนิวอีกช่องหนึ่งด้วยเหมือนกัน ฝากคนนี่อัดเทปไปเปิดให้ท่านฟังสองครั้งเลยเผื่อท่านจะเห็นถึงความเป็นธรรมนะครับหรือไม่ก็ตอนเช้านายทหารที่สรุปข่าวว่าพลเอกดเรพิวันเขาพูดอะไรขีดเส้นใต้สีแดงให้ท่านพลเอกประยุทธ์ได้รับฟังด้วยพี่น้องครับการต่อสู้ครั้งนี้ เป็นการต่อสู้ระหว่างพระเดการอมาร์ศดินากับฝ่ายประชาธิปไตยโดยต่างฝ่ายต่างก็มีตัวแทนพระเดชการอมาร์ศดินามีพันธมิตรและพักปฏิบัติเป็นผู้ตัวแทนครับฝ่ายประชาธิปไตย มีพักเพื่อไทยและพี่น้องคนเสื้อแดงผู้รักประธิปไตยทั่วประเทศครับผมเชื่อมั่นว่าการต่อสู้ครั้งนี้การกดขี่ข่มเหงพี่น้องชาวไพรผู้รักประธิปไตยจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของประเทศไทยของเราการต่อสู้อย่างนี้มีมา8 2บปีแล้ว นับแต่มีการปฏิวัติเมื่อปีพศ2475อำมมาดถ,ถึงอยู่รอบข้างสถาบันซึ่งมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นมีสักดินามีชนชัน้นต่อสู้เพื่อเรียกร้องอำนาจกลับคืนมายังกลุ่มอำมมาดทั้งหลายจนครั้งสุดท้ายเกิดกบฏบ,บวรเดชอำมมาดพ่ายแพ้ถูกในประเทศไปตา,ตายต่างประเทศหลังจากนั้นมาเมื่อปีพศ24 00, 89เขาจึงรู้ว่าจะต้องต่อสู้ในแนวทางการเมืองด้วยคือการตั้งพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคของอมารตขึ้นมาต่อสู้ในสภาแล้วก็ตั้งพรรคประชาธิปัตย์เพื่อทำลายล้างนักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยโดยการใช้วาทกรรมในการเข็นฆ่าทางการเมืองครับคงไม่ต้องอธิบายมาก ปีดีฆ่าในหลวงเพื่อทำลายล้างดอกเตอร์ปีดีนักต่อสู้เพื่อประชาไตยและต่อสู้เพื่อประชาชนเป็นคนแรกที่ถูกทำลายล้างครับป่วยเป็นคอมมิวนิสต์ก็เป็นวาทกรรมในการใส่ร้ายแลป่วยอดีตอธิการบรดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่าเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็ทำลายล้างตนต้องออกหนีไปต่างประเทศจำลองพาคนไปตายครับ เมื่อปีพศ2535ทำลายเสียจนพักพลังธรรมแพ้เลือกตั้งราบคาบในกรุงเทพมหานครครับพี่รองครับครั้งสุดท้ายระบอบทักษิณโคตรโกงโกงทั้งโคตร,คตรพี่น้องได้ยินไหมครับระบอบทักษิณจริงๆแล้วเป็นระบอบที่ให้คุณประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนจริงไหมครับ ไล่คดีสปรกรแล้วครับ4.01ใครเอาไปแจกให้พวกพวกตัวเองที่ราคาเป็นแสนล้านเอาไปแจกฟรีให้พวกพวกตัวเองอย่างนี้โคตรโกงไหมครับพี่น้องนอกจากโกงสปรกรแล้วยังโกงที่ดินเขาแพงขออนุญาตนะครับ เขาบอกว่าสวาวันชัยกําลังด่าเราที่ช่องทีวีอะไรสักช่องไม่ต้องห่วงฮะมันด่าไปเพราะมันคือสมาชิกทาตของอมาตครับพี่น้องมันคือสมาชิกทาตของพรรคประชาธิปัตย์ครับพี่น้องไม่ต้องสงสัยเขาแพงนี่ใครฮะแทนเทือกสุบันใช่ไหมครับเพราะทนายพรรคประชาธิปัตย์มันชอบด่า ในสิ่งที่ตัวมันทำพักเพื่อไทยซื้อเสียงทักสินโกงทั้งโคตรโคตรโกงไล่สปกนี่โคตโกงไหมครับพี่น้องไอ้ที่ดินเขาแพงทั้งหลายนี่โกงทั้งโคตรไหมเพราะฉะนั้นโคตรโกงและโกงทั้งโคตรคือใครตอบดังนให้ผมได้ยินหน่อยไอ้เทพเทือกสุบรณใช่ไหมก็มีวาทกรรมอย่างนี้เพื่อล้มล้าง นักการเมืองที่สู้ตัตวเองสู้เขาไม่ได้เป็นอย่างนี้มาตลอดเผด็จการและอำมาตย์ก็ใช้วิธีการนี้ในการทำร้ายนักการเมืองที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้ผมจะพูดถึงคนคนหนึ่งโดนฆ่าตายไปแล้วนะทางการเมืองสี่ท่านปรีดีพนมยงป่วยอึ้งพากรตจำลองสีเมืองทักษิณชินวัตรครับ ยังมีอีกท่านหนึ่งครับที่ไม่ได้จารึกในประวัติศาสตร์เป็นรุ่นพี่ของผมคนเกลียดท่านเยอะผมพูดด้วยความศรัทธาในตัวท่านแม้ว่าใครจะเกลียดท่านสมัยผมเป็นนักเรียนมีนายทหารท่านหนึ่งที่นักเรียนในร้อยส่วนใหญ่เกลียดที่สุดเขาผู้นั้นชื่อพันโทพยมจุลานนท์ครับ ถูกกล่าวหาว่าเป็นหัวหน้าคอมมิวนิสต์ผมอ่านประวัติท่านเดิมที่แรกผมก็เกลียดอย่างนี้แหละครับผมคิดว่าเอ๊ะคนจบจบรรทำไมไปเป็นหัวหน้าคอมมิวนิสต์ได้พอเราได้ศึกษาประวัติเราถึงรู้ว่าพันโทพยมจ,นนนจุลานนนจุลานนทเป็นนายทหารหัวก้าวหน้าผู้รักประชาธิปไตยผู้รักประชาชนครับพี่น้องแล้วทำไมไปร่วมกับคอมมิวนิสต์ละครับ ก็เพราะว่าท่านถูกกดขี่ข่มเหงท่านเป็นลาออกจากราชการขณะที่ตัวเองกําลังเจริญเติบโตเหมือนผมอย่างนี้ครับผมกําลังเจริญเติบโตผมลาออกมาตอนอายุเกือบ4ี่เป็นพันเอกตอนอายุ37พันโทพยมก็เจริญเติบโตแต่ด้วยความรักประชาธิปไตยด้วยความรักประชาชนลาออกมาลงสมัครผู้แทนเป็นสอสอเพชรบุรีครับ ถูกกดทีข่มเหงท่านไม่เห็นด้วยกับการปกครองแบบเผด็จการเข้าร่วมกับนายทหารที่จบจากเมืองนอกจบจากจปรแล้วได้ไปเรียนต่างประเทศแบบพันเอกอภิวัลิริยชัยอย่างนี้แหะครับไม่เห็นด้วยกับการทํารัฐประหารต่อต้านรัฐประหารซ้อนจอมลอพลปลพิบูลสงครามแพ้ครับการทํารัฐประหารครั้งนั้นเขาเรียกว่ากรกบฏเสนาธิการครับ แพ้ถูกจับติดตารางติดคุกกันเยอะแยะพันโทพยอมจุลานนท์พ่อของใครไม่รู้แล้วผมไม่บอกครับก็หลบหนีในที่สุดได้รับการอภัยโทษก็กลับเข้ามาใหม่ในกรุงเทพหวังว่าจะมาลงเลือกตั้งก็ลงเลือกตั้งที่กรุงเทพมหานครแต่แพ้ครับแต่ท่านก็ยังแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนคัดค้านเผด็จการอย่างเต็มที่ครับ เป็นนายทหารผู้หนึ่งที่เป็นสอสอ,อภิปรายในสภาผีปากกล้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อสู้เพื่อชนชัน้นไพร่ครับพี่น้องต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยครับต่อสู้เพื่อประชาชนครับจนกระทั่งปีพศ2 5 0 oh. 1เกิดการทำรัฐประหาร โดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัฐพันโทพยมจุลานนท์เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปต่อต้านโดยไปประกาศกับท่านจอมพลสฤษดิ์ว่าไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติเพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อประชาชนถูกกวาดล้างครับถูกกดทีข่มเหงถูกไล่ล่าไล่ลย,ยิงจนกระทั่งต้องหนีเข้าป่าเป็นครั้งที่สองผมพูดสั้นๆ หนีเข้าป่าพืที่อำเภอดงลานจังหวัดมุกดาหารแล้วก็หนีเตลิดไปที่จังหวัดทางด้านเหนือจึงได้ฉายาว่าสหายคำตันซึ่งเป็นภาษาเหนือครับแล้วหลังจากนั้นจึงมีความจำเป็นที่ต้องเอาตัวรอดและคิดว่าจะต้องต่อสู้เพื่อประชาชนจึงเข้าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์โดยความบังเอิญ ได้เสียสละครั้งใหญ่ในชีวิตครับและทิ้งลูกเมียไม่ใช่ง่ายนะครับใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในป่าต่อสู้กับฝ่ายเผด็จการมาโดยตลอดครับได้ถูกใส่ร้ายจากฝ่ายเผด็จการว่าพันโทพยมไม่รักชาติไม่รักสถาบันไปเป็นหัวหน้าใหญ่ฝ่ายคอมมิวนิสต พ่อแท้จริงท่านก็เป็นหัวหน้าใหญ่จริงเป็นเสนาธิการฆ่ากับทหารของเราตายไปหลายคนครับตายไปมากแต่สิ่งที่จะต้องเคารพชื่นชมท่านก็คือท่านเสียสละชีวิตของท่านเกือบครึ่งชีวิตไปต่อสู้ตามอุดมการของท่านเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเพื่อยกเลิกชนชั้นครับจนกระทั่ง พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยล่มสลายท่านเคยต่อสู้กับลูกชายของท่านลูกชายของท่านก็คือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ครับพี่น้องครับที่ผมนํามาพูดพูดด้วยความชื่นชมพูดเพื่อเป็นตัวอย่างว่าคนที่รักชาติบ้านเมืองอย่างนี้คนที่รักประชาชนอย่างนี้ถูกใส่ร้ายถูกกดขี่ข่มเหงจนอยู่ในเมืองไม่ได้ต้องไปสู้ในป่าครับ เสียสละชีวิตครอบครัวอนาคตลูกเมียก่อนไปก็สั่งเสียลูกเมียว่าอยากให้ลูกชายเป็นทหารเพื่อจะได้มาดูแลชาติบ้านเมืองพี่แอดครับพี่แอดครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ครับพ่อพี่เป็นไพรแต่ตัวพี่เองเป็นอมาต์ใหญ่ครับพี่น้องพี่อย่าไปคิดว่าเป็นปมด้วยว่าคุณพ่อพี่ เป็นหัวหน้าคอมมิวนิสต์เพราะอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าใครบางคนจะเกลียดท่านพันโทพยมจุลานนท์ขอให้พี่ดีใจครับมีน้องคนหนึ่งที่ศรัทธาว่าพันโทตุพยมจุลานนท์เป็นวีรบุรุษในหัวใจเขาอยู่ตลอดคือพันเอกอภิวัน์วิริยะชัยครับ <S <S ผมศรัทธาพันโทพยมจุลานนท์เพราะท่าน ต่อสู้เพื่อปกป้องประชาธิปไตยครับผมศรัทธาพันโทพยมจุลานนท์เพราะท่านรักชาติบ้านเมืองยิ่งกว่าชีวิตของตัวเองครับผมศรัทธาพันโทพยมจุลานนท์เพราะท่านสู้เพื่อปกป้องประชาชนครับพี่น้องสิ่งที่พูดให้พวกเราได้ฟัง ก็ได้เห็นนะคนดีๆอย่างน้อยห้าคนเนี่ยแหละครับถูกระบบอมาตย์ทำลายจนย่อยยับไม่สามารถกลับมาเพื่อร่วมพัฒนาชาติไทยสร้างชาติบ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นอยากจะบอกพรรอรสว่าในเมื่อท่านทําการรัฐประหารไปแล้วทําการประกาศกฎมันเถอะเพราะจริงๆก็คือการรัฐประหารเงียบนะครับเมื่อท่านประกาศกฎร,รยาการศึกไปแล้ว ขอให้ำดำเนินการทุกอย่างด้วยความสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นต่อคนทั้งชาติอะไรที่เป็นประชาธิปไตยขอให้น้องๆปฏิบัติอะไรที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นการข่มขู่เป็นเผด็จการเป็นการกีดกันทน้องผลชนเป็นการดูถูกว่าบางพวกเป็นไพร่เป็นการส่งเสริมว่าบางพวกเป็นนมาดขอให้น้องอย่าประพฤติปฏิบัติ ปัญหาของบ้านเมืองของเราการต่อสู้ที่เกิดขึ้นมาก็เพราะว่าอัมมาตศักดินานักวิชาการสายปเผด็จการทั้งหลายคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของประเทศซึ่งไม่เป็นความจริงครับอัมมาะเผด็จการคิดว่าพี่น้องประชาชนที่มาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเป็นเศษขยะของประเทศไม่จริงครับ ขอให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาน้องๆในกองทัพครับร้องสอบถามทำโพในทางลับทำโพในทางลับสำรวจความคิดเห็นของข้าราชการในกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศถามเขาไม่ต้องระบุชื่อให้ตอบมาโดยไม่ต้องระบุชื่อถามว่าทหารทั้งกองทัพ ต้องการเลือกตั้งหรือต้องการนายกนอกระบบถามแค่นี้ครับพลเอกประยุทธ์สงครามกลางเมืองก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วท่านจะรู้ความจริงว่าทหารตั้งแต่ระดับพลตรีลงมาจนถึงนายทหารชั้นประทวนในสิบพลทหารของกองทัพบ,บก70%ต้องการไปเลือกตั้งครับ กองทัพอากาศ73%ครับต้องการไปเลือกตั้งกองทัพเรือ85%ครับต้องการไปเลือกตั้งเพราะฉะนั้นวันสวันนี้ท่านเรียกนักการเมืองไปพบไปเสนอทางออกให้กับชาติบ้านเมืองของเราขอท่านให้ได้ใช้สติตึกตรองดูให้ดี พอทุกฝ่ายต่างเสนอที่สิ่งที่ตัวเองได้รับประโยชน์แทบทั้งสิน้นนี่ผมพูดยังเป็นกลางท่านจะต้องมีวิจารณญาณว่าทำอย่างไรไม่เกิดการแตกแยกไม่เกิดความขัดแยง้งเกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองของเราท่านมีโอกาสจะเป็นวีรบุรุษถ้าท่านตัดสินใจถูกต้องท่านเอโอกาสเป็นทรราชถ้าท่านตัดสินใจผิดพลาด เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนครับท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาทำอย่างไรที่ชาติบ้านเมืองของเราจะกลับมามีความรักความสามัคคีการขึ้นใหม่ครับผมไม่สอนท่านละครับท่านควรจะรู้ด้วยตัวเองแต่พูดเป็นอุทาหรณ์เมื่อวานเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันเกิดขึ้นเพราะถูกกดขี่ข่มเหง ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าถูกดูถูกทางชนชั้นว่ามึงไม่ใช่คนไทยหรือมึงเป็นคนไทยก็เป็นคนไทยชั้นสองขณะนี้ก็เช่นเดียวกันคนเสื้อแดงซึ่งถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศรักประชาธิปไตยถูกกดขี่ข่มเหงกล่าวหาว่าเป็นเศษขยะของประเทศใช่ไหมครับพี่น้องพวกเรายอมไม่ถูกกล่าวหาอย่างนี้หรือไม่ พี่น้องคนเสื้อแดงซึ่งคือคนส่วนใหญ่ของประเทศครับพลเอกประยุทธ์จันโอชาน้องต้องฟังคนส่วนใหญ่ของประเทศเพราะนี่คือหลักการของกระบวนการประชาธิปไตยครับก็หวังว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาคงจะตัดสินใจในทางถูกต้องผมไม่ได้ครู ไม่ได้สร้างความแตกแยกผมถูกกล่าวหาว่าผมไม่รักชาติไม่รักสถาบันเหมือนพันโทพยมจุลานนท์ครับแต่ผมยืนยันต่อพี่แอดต่อพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ในฐานะท่านเป็นอำมาตย์ใหญ่ว่าผมและพันโทพยมจุลาน,านจลานนท์จุลานนท์รักชาติรักสถาบันและรักประชาชนเหมือนกันครับพี่น้องครับขอขอบพระคุณมากครับ ขอเสียงแห่งกำลังใจให้กับพันเอกดรพิวันวิริยชัยอีกครั้งเสียงแห่งพลังประชาธิปไตยสื่อถึงอมาตยาธิปไตยสื่อถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานี่คือหนึ่งสิทธิหนึ่งเสียงของเสียงส่วนใหญ่ในประเทศนี้ส่งเสียงนี้ถึงอมาตยาธิปไตยถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานี่คือเสียงส่วนใหญ่ของประชา